ครับสวัสดีครับน้องเดียครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสมองสมบอลนะพี่น้องเนาะเมื่อนี้อันนั้นอันทั่วกะ พามาเบิ่งว่าน้ำน้องเดียคอก
ของว่าเล่นเดียจ้ะ
เล่นเดีย เอาบ้านโนนสะอาด
โคกสะอาดจ้ะ
โอ้ โอ้ยได้ผิดจังนั้นครับ บ้านโคกสะอาด ตำบล
ประชาพัฒนาจ้ะอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามจ้ะ
ครับพี่น้องเห็นแล้วอยากได้ครับมาเบิ่งเอาหมองนี้เนาะ
จ้ะ
หรือมัก บ่ฉีขานมาเบิ่ง ทั่วสั่งน้ำน้องเดียเลยเนาะ
ได้คือกันจ้ะ
ครับพี่น้องช่วงนี้ก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนาะ
จ้ะ
พี่น้องก็ ขันอยากมาเที่ยว มาเบิ่งขอกงัวขอกนั่นขอกนี่ก็มาเด้อครับเด้อ
จ้ะ
มาเล่นมายามน้ำน้องเดียเนาะครับเนาะ หรืออยากมาซื้อก็มา สงกรานต์ปีนี้คือสิบ่ ได้ไปทางใดเนาะเพราะว่าเพิ่นติดโควิดเนาะ
จ้ะ
ก็สิเล่นกันนำบ้านกินกันนำบ้านน้ำซองแต่พี่ตะน้องเฮานี่เนาะเอาน้องเดียวันนี้มีจักโตมานี่
มื้อนี้มีสองแม่ม่านกับหนึ่งโคมแม่ลูกจ้ะ
อืมสองแม่ม่าน กับหนึ่งโคมแม่ลูก
จ้ะ
ครับบัดนี้ น้องเดียจะพาไปเบิ่งเนาะ
จ้ะ
เบิ่งไรไรไรตัวแม่ม่านก่อนน้องเดียเนาะ
จ้ะ
นี่ครับมาเบิ่งแม่ม่านก่อนครับ โอ้หนาตัวน้องเดียนี่ไหม
หนาจ้ะตัวนี้ตัวใหญ่จ้ะ
หนาตึบเลยเนาะ
ท้องหกเดือนกว่าจ้ะตัวนี้
โอ้ หนาคักเด้อพี่น้องตัวนี้ ท้องหกเดือนกว่า
จ้ะ
ลูกใดเนาะในท้องนี่เนาะ
ลูกที่สองจ้ะ
ลูกโตที่สองในท้องเด้อพี่น้องนี่ไม่ <laughs> ยางหนาเลยบามันมาบักหลายครับ
จ้ะ
ย่นย่นได้ได้นี่เนาะ เพิ่นทับพอได้ไหมในท้องนี่
ถ้าพอปลามันแดงจ้ะ
โอ้มีมีอันนั่นบ่โคมโตบ่
จ้ะ แม่นจ้ะ
โอ้ทับโคมโตพอบามันที่เพิ่นหาทับน้ำบานนี่เนาะ
จ้ะ
อืมนมอ่านมชัดเจนเด้อครับเด้อ สภาพเล็บนี่ครับเครื่องเพิ่นอมๆเนาะ
จ้ะ
โอ้มันท่ายหนาครับพี่น้องตัวนี้ไหม สูงหลายปานใดครับนี่
สูงร้อยสี่สิบจ้ะ
มีร้อยสี่สิบเนาะ
จ้ะ
เอาพี่น้องมาวัดปุ๊บเห็นเลยครับร้อยสี่สิบ ฝ้อยหางดีเลยครับตัวนี้ ฝ้อยหางเกือบหอดดินครับนี่ ลึงเง่าอาดลาดครับ ขอบตาดำ ขอบหูบ่ดำหน้าขาบ่ดำ เครื่องอมให้ลูกแดงได้ตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ลูกที่ใดก่อนในท้องนี่
ลูกที่สองจ้ะ
ลูกที่สอง ตัวนี้ทับโค้มตัวโตได้พี่น้องเด้อนี่
จ้ะ
เป็นงัวลูกที่สองเนาะ
จ้ะ
ลูกที่สามพี่น้องจะค่อยไปทับเอาโอ้หลังไหม แผ่นหลัง แผ่นหลังกว้างนี่ครับผมเนาะแผ่นหลัง หลังเป็นร่องเลยตรงว่าไม่ได้เนาะโอ้
จ้ะ
หลังเป็นร่องเลยพี่น้อง ขาตรงหนอกตั้ง นี่ครับ เพราะ หางงาม โอ้โคนหางไงอีหลี หมดนี่โคนหางไงดิครับเด้อ รับประกันทองเนาะ
รับประกันจ้ะ
อืมตัวนี้ รับประกันทองเด้อตักเดือนก็เฮ้ยลืม
จ้ะ
ทองจักเดือนก็ลืม
ท้องหกเดือนจ้ะ
ทองหกเดือนโอ้ใกล้จะเต้นไหมหกเจ็ดแปดเก้า
แม่น
เมษาพฤษภามิถุนาเนาะ
จ้ะ
นี่มิถุนานี่พี่น้องนี่ว่านเขาพอดี <laughs> ว่านเขาเราเมื่อต้มนองงัวครับ <laughs> นี่พี่น้องอู้เป็นรุ่นเอาเด้อครับเนี่ย
จ้ะ
ขั้นแมนคือแม่นี่งามพอได้ลูกเนาะ
แม่นจ้ะ
ขั้นแมนโตคือแม่นี่งามคักเลยครับเนี่ย มันอูรั่วเด้ครับตัวนี้พุ่นย่นย่นเลย สภาพเล็บดีนมดีเนาะ
จ้ะ
ทกทืนถอนส่วนนี้รับประกัน
รับประกันคือกันจ้ะ
อืมเอาราคาครับ
ราคาเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทจ้ะ
อ้าวบัดนี้ราคางัวแม่ม่านบักไงนี่ครับหกเดือนนี่สี่หมื่นแปดพันบาท
สี่หมื่นห้าพันจ้ะ
สี่หมื่นห้าพันถือลงอีก
จ้ะ รับประกันท้องให้พร้อม
<laughs> พอผิด สี่หมื่นโอ้พี่น้อง ราคาเบาๆเลยครับงัวแม่ทองขนาดนี้พี่น้องไปหามึงโหลดเด้อนี่ ราคาสี่หมื่นหกพันนี่เนาะ
สี่หมื่นห้าจ้ะ
สี่หมื่นห้านี่โอ้สองเทียผิดสองเทีย มดแดงมาใส่นอมเนาะ สี่หมื่นห้านี่พี่น้องเนี่ย สี่หมื่นห้านี่เขาต่อได้ป่ะนี่
ต่อรองได้จ้ะแต่ว่าตอนเนี้ยสงกรานต์หนูจัดโปรให้ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจงวดแล้วบ่บ่ต่อราคานี่หนูแถมเบียร์ให้ไปกินเลยลังหนึ่ง
โอ้ โอ้ยคักจะบ่นี่แม่นี่ละมองมากอะ <laughs> ต้องแถมเบียร์นี่ละ
จ้า
ปะทูส่งหัวหอดเนี่ยได้ฉลองกันเลยเนาะ
แม่นจ้ะเอาเบียร์ไปส่งให้นำ
โอ้คันบ่ต่อได้ดิพี่น้องเอาฟังได้ครับเด้อ คันบ่ต่อน้องเดียวสิเอาเบียร์ไปให้ลังหนึงเลยเนี่ย
จ้ะ ส่งให้ฟรีนำร้อยโลจ้ะ
ร้อยโลส่งฟรีไม่
แม่น
เนี่ยครับเขาล็อกพอดีเลยวะเนี่ย <laughs> ถึงมองมักพอดีพอดีเลยเนี่ยมองส่งให้ฟรีกับให้เบียร์นี่ นี่ครับโอ้เขาท่าเขาท่าบัดนี้ครับอ้าวพี่น้องเด้อครับสนใจโปรนี้นะครับ โปรนี้มีช่วงสงกรานต์นี่เนาะ
จ้ะ
เออโปรนี้หลังจากสงกรานต์ไปแล้วกับผลละรอบปีใหม่
แม่น
นี่เอาตัวที่แรกผ่านไปนะครับไปเบิ่งตัวที่สองครับ
จ้าอันนี้เป็นงัวแม่ม่านท้องเจ็ดเดือนจ้ะตัวนี้
โอ้ทองแก้วหันต้นนี่ไหม
แม่นจ้ะแก่กว่าจ้ะ
ทองแก้ก็วังหัน ทองเจ็ดเดือนทองพ่อไหน
บามันแดงคือกันจ้ะโคมโต
ทำความตัวนี่บ่
จ้ะ
อ้าวพี่น้องบ่เนี่ย โคมโตคือกัน แม่นี่เป็นงัวไทย ดิดเล่บ่น้องเดีย
บ่แม่นสิเล่หน่อยๆอยู่บ่จ้ะ
เนาะ ติดเล่มาน้อยๆครับนี่กำลังสวยเลยครับมันติดเล่น้อยๆนี่
จ้ะ
ติดน้อยเดียว ไทยหลายกว่า
จ้ะ
สูงก็อยู่ประมาณร้อย
ร้อยสามสิบจ้ะ
สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบเด้อพี่น้องนี่ครับ สูงประมาณร้อยสามสิบ ลูกใดนี่ทองนี่
ลูกที่สองคือกันจ้ะ
ลูกโตที่สอง เอ้าบ้านพี่น้องลูกโตสองคือกันสูงประมาณร้อยสามสิบงัวไทย
จ้ะ
ติดเล่น้อยนึง
จ้ะ
พอ โค้มโต
คมโตบามันแดงจ้ะ
บามันแดงหมูหาทัดน้ำบานเนาะ
แมนจ้ะ
นี่พี่น้องขอบตาดำเด้ วันนี้ถ้าบามันเข้ามานี่งามขนาดได้เลยกับบามันติดกันนี่
จ้ะ
ผสมกันนี่ มีเหรียญน้อยๆกับ บามันแดงๆใส่เข้าไปโอ้งามเลยครับนี่ พูดน่ะทองรับประกันทองเลยเนาะ
รับประกันคือกันจ้ะ
เอาครับราคา
ราคาเปิดไว้สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทจ้ะ
สามหมื่น สามพันห้าร้อยครับรับประกันทองโอ้ขอทาด้วยบัตรพี่น้อง
แมนจ้ะ จ้ะ
เล็บดีเด้อครับเล็บดีดี เล็บบักยางงามเลยเนาะครับเนาะหัวสาวละ อันนี้สาวสำน้อยไปแล้วครับพูดเพิ่นนี่มันสิขึ้นที่เพิ่นนี่
ตัวนี้ขึ้นจ้ะ
โอ้โห เขางอบ <laughs> เป็นค้นหาง อวบดีครับค้นหางอวบดีลำหางตรง อ้าวครับบาทเนี่ยเป็นตา สองโคมนี่ ราคาแบบผู้ ผู้มีเงินมาหลายเนาะ
จ้ะ
ผู้มีเงินมาหลายอยากเลี้ยงงัวนะครับเด้อนี่ ผู้พี่น้องน้องนุ่งลูกหลาน เอ้ยอ้ายพ่อแม่ที่มาจากกรุงเทพกรุงไทยเด้อครับเด้อมาจาก นั่นก็ขันอยากซื้องัวเป็นของขวัญก็อย่าลืมครับมาเบิ่งคอกนี่ครับถือกิลิงวดนี้จัดโป
จ้ะ
บ่ตอนี่โอ้ยมวนขันบ่ตอนี่
ได้กินเบียร์ฟรีพร้อม
ที่ <laughs> กินเบียร์มวนกรุ๊บเลยครับเด้ออ่ะ เอาราคาอีกทีนึงครับ
ราคาสามหมื่นสามพันห้าร้อยจ้ะ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับเนาะ ครับบัดเดี๋ยวมาสู่แม่ลูก
จ้ะ
มื้อนี้มีกัน สามตัวขึ้นแล้วตัวนี้แม่
คืนแล้วจ้ะ
โอ้พี่น้องได้ไปนี่ไปทับได้พี่น้อง โพนดีดีงวดตัวนี้เนาะ
จ้ะ
พุ่นอ่ะ ถ้ามันพอหรือลอยเป็นมันเป็นตาให้ลูกงามอยู่เด้
แมนจ้ะ
นี่จะเป็นยังไงเขางอบด้วยครับเด้อนี่เขาสีลงนี่ ขอบตาดำขอบหูมีดำได้แม่นี่ นี่ลูกสาวเพิ่นให้ลูกผู้
ลูกผูจ้ะ
โอ้ลูกเพศผู้เนาะ โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นนี่เห็นเลย ลูกตัวใดเพิ่นนี่
อ่าตัวนี้ลูกตัวที่สองจ้ะ
ลูกตัวที่สอง
แมนจ้ะ
ต่อไปพี่น้องไปทับเอาเด้อครับตัวที่สาม
แมนจ้ะ
แม่ลูกลูกผู้ลูกตัวที่สองครับเห็นอยู่นี่อายุจักเดือนแล้วลูกสาวเพิ่นลูกชายเพิ่น
สองเดือนสองเดือนกว่าๆจ้ะ
สองเดือนกว่ากว่าอ้าวพี่น้องบัดนี้ มองน่าสนใจคือเพิ่นขึ้นแล้ว
แมนจ้ะ
เอาไปทับเลย
แมน
แต่ว่าช่วงนี้ทับเลือดลอยเข้าไปนี่เขาทาเด้
ให้ลูกงามจ้ะ
นี่ เนี่ยทับลอยเข้าไปนี่เขาทาเด้นี่ นมดีครับนมดีเล็บดีเขาเขางอบเนาะเฮินบรรเทาเอินเนาะ
จ้ะ แมน
แต่ว่าก็ถือว่าได้สด ทองสร้างอ้างดีครับราคา
ราคาเปิดไว้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยจ้ะ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับแม่ลูกลูกผู้พร้อมขึ้นเลย
แมนจ้ะ
บ่ต่อกับมวลแล้วครับงานเนี่ยสามตัวเนี่ย <laughs> มอไปเมื่อรถ
จ้ะ
อันว่ามดนี่ได้ได้ได้ตัวละลังบ่
กะตัวละล่างเลยจ้ะขันบ่ต่อ
ไม่ <laughs> ตัวละลังพี่น้องเนี่ยแล้วพอดีสงกรานต์น่ะ <laughs> แล้วงานพอดีเนาะ อ่ะมักตัวใดพี่น้องอยากเบิ่งตัวจริง อยากรูปจากจับจากใบกับมาเบิ่งได้เด้อครับเด้ออยู่นี่แหละครับ บ้านแจ้งไว้ ไอ้ที่อยู่ข้างต้นคลิปนี่นะครับนี่
จ้ะ
มื้อนี้พ่อหลายพี่น้องเบิ่งกันข้าวเดียวเนาะนี่ครับ
จ้า สุดท้ายนี้เนาะจ้าน้องเดียกับฝากติดตามช่องอนันต์ออนทัวร์เนาะจ้าแล้วก็คอกงัวเล่นเดียไว้นำเนาะจ้ากะโปรโมชั่นก็ตามที่แจ้งไปเนาะจ้าในคลิปนี้ถ้าราคางัวลูกค้าบ่ได้ต่อก็สิแถมเบียร์ให้ลังหนึ่งฟรีๆ
อืม อืม
แล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรอยู่แล้วจ้า
อืม ช่องทางการติดต่อมีช่องทางใดแน่
กะเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ให้เนาะจ้าหรือว่าสามารถ add ไลน์มาขอเบิ่งรูปหรือว่าคลิปเพิ่มเติมได้กะตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ล่ะจ้า
อืมถ้าแม่นพี่น้องเขาอยากได้งัวส่งจังซั่นจังซี่เด้หา
กะทักมาสอบถามได้เดี๋ยวถ้าเกิดหาให้ได้ก็สิหามาไว้ให้เนาะจ้า
อืม ครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องมักงัวแบบใดเด้อครับ เด้อหาพันพ่อ อยากให้น้องเดียหาให้ก็ยินดีเนาะ
จ้ะ ได้จ้ะ
หาให้ได้เนาะ
จ้ะ
เอาครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะปีนี้เป็นปีใหม่สวัสดีปีใหม่สุขุสุขคนนะครับเด้อปีใหม่ไทยครับก็ให้เล่นกันม่วนๆนะครับเนาะ
จ้ะ
รถล่าว่าศอกกะขี่ระวัดระวังเนี่ยนะครับมันรถหลายจังหน่อยเนาะครับพอกันชิปหนาชิปไหมเนาะครับเนาะผมมานั่นนันทั่วของว่าเล่นเดียกับน้องเดียสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ